โอเคครับคุณโน้ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโน้ตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้ค่ะอ้นนะคะ เป็นนักเขียนนามปากกาภัสรสาค่ะ ก็ในงานนี้นะคะอยู่ที่บูธ Q06 สำนักพิมพ์ภัสรสาค่ะ ในงานจะมีหนังสือออกใหม่หนึ่งเล่มนะคะ ก็คือบัลลังก์ดารา ซึ่งเป็นเรื่องต่อมาจากปราการแสงจันทร์ค่ะ สำหรับ2เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของการตามหาความจริงค่ะ ปราการแสงจันทร์จะเป็นการตามหาความจริงของคนคนหนึ่งที่ภายนอกดูดีมากนะคะ แต่ว่าความจริงจะเป็นไงก็ติดตามได้ในปราการแสงจันทร์ค่ะ ส่วนเรื่องนี้บัลลังก์ดารานะคะ เราก็จะขยับอีกสเกลหนึ่งจะเป็นการตามหาความจริงขององค์กรของมูลนิธิเราล้วนคือดาวค่ะ ซึ่งภายนอกเนี่ยก็จะดูดีมาก เป็นองค์กรที่ให้โอกาสบุคคลในสังคมทำความดีเพื่อสังคมอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่านางเอกของเรานะคะ ก็ชักชวนพระเอกของเราเข้าไปแฝงตัวในชุมชนเพื่อตามหาความจริงที่ซุกซ่อนอยู่ค่ะ
เล่มสองเล่มนี้ ต่อเนื่องกันไหมตัวละครเดียวกันหรือว่าอะไร
เป็นอ่านแยกได้ค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือให้อ่านปราการแสงจันทร์ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยบัลลังก์ดาราค่ะ
ฮะ อ๋อก็คือเป็นตัว
เป็นตัวละครเตี่ยวต่อเนื่องกันอยู่ในชุดเดียวกันค่ะ
ละครชุดเดียว ชุดต่อกัน ในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับส่วนหนังสืออื่นๆของภัสรสาในบูธปีนี้มีลดราคามีอะไรยังไง
ค่ะ โหส่วนลดที่บูธภัสรสานะคะ มีตั้งแต่เริ่มต้น 20% ค่ะ แล้วก็สูงสุดก็คือ 50% นะคะ ซึ่งเป็นด้านนั้นค่ะ ก็มี
ครับ
20 25 30 แล้วก็ 50 ค่ะ
ครับผมฝากบูธนิดนึงภัสรสา
ได้ค่ะบูธภัสรสา
เลข
Q06 นะคะ นอกจากหนังสือของภัสรสาแล้วค่ะ ก็ยังมีหนังสือของนักเขียนฝากขายที่เป็นคนไทยนะคะ วางขายอยู่ด้านนี้เพียบเลยค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ